เราไม่เคยออกมาข้างนอกตอนกลางคืนอ,อย่างนี้เลยอ่ะมันสวยไปอีกแบบเนาะข้อมือไหนสิจะทำอะไรอะ่ะเราไม่เอามือเธอตัดเล่นหรอก อีกข้างนึงเราทำเองเลยนะอันนี้คือขอแต่งงานปะเนี่ย เธอคิดว่าไงะ่ะมาขอคนอื่นน่ะก็ต้องใส่ให้ด้วยสิ flowers in a garden Being loved by someone All the simplest things they'll hit me like a drum Oh, I always wonder What i'm trying to prove I was cooler But maybe I was born to stay Maybe I was born to stay